นะครับสำหรับ คุณโยมนะครับของโรงเรียนโรงเรียนนี้นะจำชื่อโรงเรียนไม่ได้โรงเรียนวัดโพธิ์ทะเลใต้หรือเปล่า
สามัคคี
โพธิ์ทะเลสามัคคีเราต้องขอเจริญพรนะครับแล้วก็ต้องขอขอบขอบคุณมากๆเลยจริง ๆนะครับ เพราะว่าถือว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสโอกาสดีเลยแหละครับสำหรับพระนิสิตทุกๆรูปนะครับที่ได้มามาที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับเพราะว่าแต่ละรูปเนี่ยแต่ละท่านเขาก็ต้องไปแต่ละโรงเรียนแต่ละสถานที่ ไม่มีโอกาสครับที่ได้มารวมตัวกันขนาดนี้นะครับ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากคณะครูโดยตรง นะครับ เพราะอย่างอาตมาเองเนี่ยอยู่ที่อ่างทองนะครับก็จะไปที่โรงเรียนวัดศรีละขันธ์ก็จะฝึกกับครูพี่เลี้ยงโดยตรงแค่นั้นเองนะครับ โดยที่ไม่ได้มีทั้งคณะผอหรือว่าคณะคุณครูทั้งทั้งโรงเรียนหรือว่าทั้งส่วนหนึ่งเนี่ยมาคอยช่วยชี้แนะ อีกอย่างหนึ่งครูเนี่ยส่วนมากเกรงใจครับเกรงใจที่จะให้คำชี้แนะกับเรา เพราะฉะนั้นอย่างที่อาตมาไปที่นู่นเนี่ย อาตมาไปที่นู่นเนี่ยคุณครูคุณครูเขาก็จะส่งเสริมเราอย่างเดียวคือท่านทำดีแล้วท่านอะไรเยอะคือเราจะแทบจะไม่รู้ไม่ได้รู้เลยครับว่าเราควรจะปกควรจะได้รับคำแนะนำตรงไหนนะครับ อย่างวันนี้ครับเพื่อนๆนะครับพระนิสิตได้มาออกมาออกมาสอนนะครับ ได้รับคำแนะนำจากคุณครูเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก แล้วก็อาตมาก็ได้รับประโยชน์ตรงส่วนนั้นด้วยนะก็ต้องขอขอบพระคุณจากใจจริงนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้ไปทานอาหาร มื้อด้วยกันในข้างหน้านะครับ และหวังว่าจะได้รับการตอบรับจากคณะคุณครูเป็นอย่างดีต่อไปขอบคุณครับ
ไม่ฝากฝังเพื่อนหน่อยเหรอ
ครับ แล้วก็ขอฝากฝังฝากฝังเพื่อนนิสิตสามรูปครับพระมหาวสุเทพครับ แล้วก็พระกิตติวัฒน์ครับ แล้วก็ พระสมชาย พระสมชายเนี่ยเดิมทีเนี่ยไปโรงเรียนเดียวกันครับ โรงเรียนวัดศิลาขานครับ อันนี้ดังแล้วก็แยกวงครับจาก ก็เลยต้องต้องฝากด้วยครับ เขาจะถนัดช่วงตอนตอนที่ไปที่นู่นป .สี่ ครับ แต่ว่าที่นี่จะปไหนไม่รู้ก็แล้วแต่ฝากท่านผอช่วยดูแลด้วยนะครับส่วนตัว
ฝากส่วนตัวด้วย
ครับเจริญพรครับผม
ค่ะ
ตัวด้วย